สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มหนองบัว พามาเดินชม เดินเที่ยว แถวสะพานพุทธนะครับ มาดูน้ำครับไหลทะลัก แม่น้ำเจ้าพระยา ลงมาถนนแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนๆไปดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ได้คุยกับพี่เขาที่ว่าเป็นที่ดูแลอยู่แถวสะพานพุทธนะครับ รู้สึกว่าเขาจะปล่อยมาจากอ่างทองอยุธยานะครับ ไม่ ประมาณเที่ยงนี้น่าจะเยอะน้ำ แต่ไม่รู้ว่าจะท่วมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดู บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นสะพาน พระปกเกล้านะครับ ดูแม่น้ำเจ้าพระยาสิครับ เยอะมากครับตอนนี้ นี่ครับ ไหลทะลัก ลงมาถนนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ นี่ครับ ไหลลงมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยา เต็มถนน น้ำไหล ลงมาถนนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ ท่วมหรือเปล่านะครับตอนนี้ มันเป็นที่ต่ำด้วยตรงนี้ครับสะพานพุทธ ไอ้นี้เป็นสะพานพุทธนะครับ จะติดคู่กับ สะพานพระปกเกล้านะครับ พระปกก็อยู่ตรงนู้นนะครับที่ผมถ่ายตอนแรก ผมพามาดูบิ๊กแบ็คเอาไม่อยู่ครับ นี่ครับ ไหลทะลัก นี่ครับผม ไหลลงมา เต็มถนนเลยครับ มีบิ๊กแบ็คมี อะไรก็ตามพื้นปูนนะครับ เซาะตามรูตามอะไรไหล มาหมดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ไม่อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านมาดู นี่ครับเหลือ ประมาณ เกือบแขนหนึ่งครับ นี่ครับ แม่น้ำน่ากลัวมากแม่น้ำเจ้าพระยา ทะลักครับ วันนี้ อุปกรณ์ไม่พร้อมครับวันนี้ผ่านมา ก็เลยถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ใน YouTube ได้ดูกันนะครับ ไม่รู้มาจากไหนหรือว่าเขาปล่อยมา น่าจะโดนปล่อยน้ำมาแน่ครับทะลักออกมาเลยวันนี้ เยอะมาก นี่ครับ นี่ครับ คนก็มาตกเบ็ดกัน อยู่ฝั่งทางนู้นเป็นฝั่งพระนครนะครับ ฝั่งพระนคร
นี่มันท่วมเยอะมาก
ท่วมเยอะเลยครับ พี่วันนี้ เป็นวันแรกไหม
วันแรก
ครับ
เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะ นี่ยังไม่สดนะเนี่ย
ครับ
ถึงเที่ยงอ่ะ
อ๋อ
จะขึ้นยิ่งกว่านี้อีก
อ๋อเที่ยงจะขึ้นยิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
เพราะว่านี่มันเท่าไหร่33.3
อ๋อ มีเจ้าหน้าที่มาดูแล แถวนี้นะครับ เดี๋ยวพบกับ สาวอุดรหนุ่มหนองบัว ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ